ไม่ไหวแล้วร้อน เออ แล้วไหนอ่ะ
มันใส่เก่งหลุดตูดนี่ เรามาทานข้าวที่ปางมะผ้า ร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
ร้าน บ้านแก้วโมรา
โอเคร้านแก้วโบลีโบลีหรือโบราณมโหฬาร ร้านมโหรีเลยอะไร
นี่บ้านแก้วโมราป้ายติดอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ไม่เห็นเลยครับ ป้ายเห็นเลย แต่ตะโยกครับตะโยกรูปหล่อครับ ไกลนะ สีหลากสีสดใสมีสีส้มสีดำสีฟ้าสีเขียว หลากสีครับ โต๊ะนี้สีล้อช่อง หลากสีช่องสิงคโปร์
สีสนิม
อ๋อสีอะไรนะ
สีสนิม
สีสนิม สนิมแปลว่าอะไรนะสนิม อ๋อสีสนิมสี อ๋อ
ขอดูรถสว่านหน่อยครับขอดูรถสว่านหน่อย ต่อไม่รถสว่านมาแล้วครับรถสว่านครับ
รถ
สว่าน
ไอติมหม้อไฟนี่เอง
ไอติมหม้อไฟ
ลอง ก็
ชักชักชิปของพี่
เอาคลิปกลับไปกินที่บ้าน